สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาประกอบเกียร์กันนะครับ ถ้าเกียร์หลุดหรือว่าเรา ถอดออกมาแล้วมันหลุดออกมาครับ เพลานี้เป็นเพลาคลัตช์นะครับ เพลาคลัตช์จะสามารถหลุดได้แค่2เฟืองครับ มันจะมีแหวนตัวแรกตัวหนึ่งครับ แล้วก็เฟืองตัวเล็กตัวหนึ่ง แล้วก็เฟืองตัวใหญ่ครับ ตรงตัวนี้มันจะมีบูชอยู่ตัวหนึ่งด้วยครับ และจะมีแหวนอีกตัวหนึ่ง นะครับ จะหลุดได้แค่นี้นะครับ ข้างนี้จะหลุดไม่ได้ ไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุด มันก็จะหลุดออกมาแค่นี้นะครับ แล้วก็ จะมี กิฟตัวนี้ครับ การหลุดอยู่ ที่ใส่ก็คือว่า เราจะต้องใส่แหวน ตัวนี้เข้าไปก่อน ที่มีร่อง3ร่องครับ สังเกตง่ายๆจะมีรอยสึกหรอ ของกิฟล็อกครับ แล้วมันจะเป็นรอยสึกหรอ กับกิฟล็อกตัวไหนนี้พอดีครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเฟืองตัวใหญ่ที่เป็นติ่งขบเฟืองเนี่ยครับ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เราใส่บูทก่อนครับ ลืมครับ ใส่บูทเข้าไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยเฟืองเนี่ยครับ เอาด้านติ่งให้เขาเข้าไปครับ ติ่งนี้มันจะไปขบกับตรงนี้พอดีครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเฟืองตัวเล็กนี่นะครับ ใส่เข้าไป เฟืองมันจะมีการสึกหรอของมันอยู่แล้วครับ ด้านที่มันสึกหรอใหญ่กว่า ด้านหนึ่งสึกหรอเล็กกว่านะครับ เอาด้านที่สึกหรอใหญ่กว่าเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ตามด้วยกิฟล็อกครับ ตามด้วยแหวนนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ เฟืองตัวนี้ ตัวนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ต่อมาจะเป็นราวสเตอร์นะครับ ราวสเตอร์ มันจะสามารถหลุดได้2ทางครับ ทั้งหัวและด้านท้ายครับ แล้วมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันครับ ด้านท้ายจะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็มีเฟืองครับ แล้วก็มีบูท เหมือนเดิมครับ แล้วจะมีแหวนที่เหมือนกันกับแหวนตัวแรกครับ ขนาดจะเท่ากัน แล้วก็ความโตเท่ากัน ความโตนอกเท่ากัน ความโตในเท่ากัน ความหนาเท่ากันครับ แล้วก็จะมีเฟือง ที่มีติ่งสองข้างครับ ก็จะหลุดได้แค่นี้ครับข้างนี้ แต่อีกข้างหนึ่งก็ เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ มีแหวน เป็นแหวนตัวหนึ่งครับ แล้วก็เฟืองตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็บูทครับ แล้วก็แหวนรอง แหวนรองนี้ก็จะเหมือนกันเลยครับ เท่ากัน ขนาดนี้จะเท่ากันเลยครับ จะใส่ไม่สามารถใส่สลับด้านได้อยู่แล้ว เป็นของใครของมันอยู่แล้วครับ แล้วก็มีสุดท้ายก็จะเป็นตัวเฟือง ที่มี ติ่ง รับแรง ทั้งสองด้านนะครับ จะเหมือนกันกับข้างบน แต่ตัวนี้ จะไม่สามารถที่จะเอามาใส่ตรงนี้ได้ ยังไงก็เข้าไม่ได้ครับ แล้วก็มันจะเข้าได้แค่ทางเดียว ถ้าเอาข้างนี้ไปใส่ข้างนี้มันก็จะหลวมครับ มันก็จะไม่ได้ ผมก็จะบังคับใส่ได้แค่ทางเดียวครับ แค่นี้ครับ ตัวนี้ก็จะออกไม่ได้ เพราะมันมีกิ๊บล็อกตัวนี้ล็อกอยู่ จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ที่ประกอบก็คือ เอาตัวที่เป็นฟันเฟือง ซ้ายขวาที่เป็นตัวเฟืองรับแรงครับ ใส่เข้าไปก่อนครับ จะเอาด้านที่ไม่มีเฟือง จะมีด้านที่มีเฟืองกับด้านที่ไม่มีเฟืองครับ เราจะเอาด้านที่ไม่มีเฟืองเข้าเสมอครับ ด้านที่ไม่มีเฟืองเข้าครับ ไม่มีเฟืองเข้าไป ครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแหวนครับ แหวนตัวนี้จะเท่ากันครับ หัวท้าย แต่ทางที่ดีก็จะใส่ของมันจะดีกว่าครับ แล้วก็ใส่บูทครับ แล้วก็ใส่เฟือง เฟืองตัวนี้ก็จะสลับกันไม่ได้ครับ เพราะว่า ความโตนี่มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันจะบังคับของใครของมันอยู่แล้วครับ เอาด้านที่เป็นรอยเว้าลึกนะครับ แล้วก็มีรอยสึกหรอนะครับ ด้านนี้จะเรียบนะครับ ด้านเรียบนี้เอาไว้ข้างนอก ด้านที่เว้าลึกนี้เอาเข้าข้างในครับ ตัวนี้ก็จะมาขบกับตัวนี้พอดีปึ๊บ แบบนี้ครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแหวนตัวนอกครับ นี่ครับใส่ละข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็จะเหมือนกันครับ หลักการเดียวกันก็คือว่าเอาเฟืองที่เป็นตัวมีที่รับแรง มีติ่งรับแรงนะครับ ใส่เข้าไปก่อน เอาด้านที่ไม่มีเฟืองเข้าไปก่อนครับ มันก็จะเข้าไปรับกับตัวไดครับ เสร็จแล้วก็เอาแหวนครับ แหวนตัวนี้จะเท่ากันเหมือนกันนะครับ จะใส่ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเราใส่ตัวที่มันอยู่ของมันตั้งแต่แรกจะดีกว่านะครับ การที่มีเรือสึกหรอใหญ่นะครับ มันก็จะเข้าไปข้างในปุ๊บ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่บูทครับ บูทตัวนี้ก็จะเล็กกว่า แล้วก็เฟืองก็จะเหมือนเดิมครับ เฟืองที่เป็นด้านเรียบจะต้องอยู่ข้างนอกเสมอ เฟืองที่เป็นเว้าลงไปอย่างนี้ จะมีรอยสึกหรอนี่ครับ จะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ ใส่แหวนครับ ตัวสุดท้ายครับ ครับ มีประมาณนี้ครับ เฟืองเกียร์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ